สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันเนาะ สำหรับ EP ที่ 5 แล้วที่พ้อกัน มื้อนี้ครับ อาจจะบ่เป็นกับแกล้มเจ้าของดอก แต่ก็สิเป็นกับข้าวให้แม่บ้านนะครับ เขารังสรรค์เมนูบอกว่าตำไข่เค็มครับ ใส่ผลไม้ว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ ใส่บักข้าวโพดครับผม เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้ครับ ก็ถามว่า เอ้ย มื้อนี้คือมาแบบหม่องใหม่ครับ เปลี่ยนมุมกันกินแหน่นิดนึงครับมื้อนี้ครับ ก็ยังคือเก่าล่ะ กินพอกินข้าวแซ่บ พอนอนหลับครับ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดงานครับ 8 โมงก็ไปเฮ็ดงานครับ แต่มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวให้แม่ออกเพิ่นก่อน นะครับ ก่อนอื่นก็บักพริกนะครับเนาะ กระเทียมใส่ไปแล้ว ใส่พริก เกลือนิดหน่อยครับ เพื่อให้มันตำแล้วบ่กระเด็นเข้าตาเขาบ่แม่นหรอก นี่แหละครับ พริกหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ใส่พริก 4-5 เม็ด ตำครับไปเลย บ่ต้องแหลกหลายนะครับ เพื่อมันจะกินบ่ได้มันเผ็ด ตามด้วยหมากถั่ว หมากถั่ว หรือมะถั่วบ้านผมนะครับ นี่ครับ ถั่ว บ่ต้องใส่หลายก็ได้เนาะ ตำ ตำพอ บ่ต้องแหลกหลายครับ บักถั่วเนี่ย บ่ต้องตำแบบตำนั้น บักถั่วบ้านเฮาดอก ตำพอโยะๆ นี่ละ ตามด้วยเครื่องปรุงเลยครับ จะมีผงนัว นี่ครับ ผงนัว น้ำตาล นิดหน่อยครับ นี่ นิดนึง น้ำปลา ครับ เสร็จละ ตามด้วย ผลหมากรากไม้ครับ มีแอปเปิ้ล มีแครอท มะเขือเทศ แล้วก็ค่อยเป็นบักข้าวโพดครับนี่ ตำนิดนึง ค่อยเข้ากันครับ ส่วนไข่เค็มเดี๋ยวค่อยเอาลงทีหลังครับ เดี๋ยวมันจะมุ่นหมด ตามด้วยไข่เค็ม ใส่ไปเลย ช้อนนิดนึงครับ ผมว่าอยู่มันขาดหยัง บักนาว ลืมบักนาวไปได้ นี่ครับบักนาว โยงเอาครับ โยงเอา มันจะแหลกไปกว่านี้ เบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวแป๊บนึง จิ้มแน่ครับ เอาครับ ยังไงรส ขาดส้มคือเก่าผมว่า น้ำไม่ค่อยมีเนื้อเลยครับ มันอ่อนอยู่ นี่ นี่นะครับ นี่บาดเนี่ย บ่เหลือ ขาดน้ำตาลนิดนึง เป็นอันว่าใส่ได้ละผมว่าบาดเนี่ย สำหรับเมนูนี้นี่ก็เรียบร้อยนะครับเนาะ แต่ใส่เท่านี้แล้ว ผมก็เฮ็ดอีกเมนูหนึ่งว่าอันนี้ไว้ให้แม่ออกเขา เมนูต่อไปคือยำนมจีนใส่หูหมูครับ หูหมูกะจาก EP ที่แล้วกะยังเหลืออยู่ ผมก็เลยว่าเอามายำใส่นมจีนครับ ถ้าบางทีผมก็ยำใส่ปลาทู แต่ EP นี้สิยำใส่หัวหมูนะครับ สำหรับนมจีน เดี๋ยวอีกแป๊บนึงครับ เดี๋ยวทำได้เฮ็ดต่อ ยำหูหมูใส่นมจีนนะครับ ก็ใส่หูลงไปครับ ใส่น้ำ ในน้ำปลาร้านะ ผมยำ แล้วก็ใส่นมจีนครับ นมจีนเอาจากสองหัวนะครับเนาะ ลงไปโคเล่ โคเล่ก่อน นี่ครับ โคเล่ก่อน ให้มันได้ละลายเข้ากันกับน้ำปลาร้า แล้วค่อยใส่เครื่องปรุงอย่างอื่น สามนะครับ บ่พอ สามหัวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไปทั้งกับแกล้มนะครับ อันนั้นคือให้ทั้งแม่ออกคนไปกินเล่นครับ ลดหุ่นหน่อยๆนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ นี่ละลายก่อน ละลายน้ำปลาร้านะครับเนาะ เอาไปต้มก่อนก็ดี เสร็จปั๊บนะครับ ใส่เครื่องปรุงครับ พริก 2 เม็ดครับ พริก 2 เม็ด ใส่ลงไป พระเอกของเรา หัวหอมหัวใหญ่นะครับ พอครับ บ่ต้องใส่หลาย ตามด้วยบักถั่วครับ ผงนัว นี่ครับ ถ้านั่นก็ใส่น้ำอีกปลายนิดนึงครับ เมื่อกี้เขาเอาไป อันนั้นเขาก็เอาไปต้มมาที่ละลายกันแบบกับน้ำเจือจางไปหน่อย นี่ น้ำตาลนิดนึง พริกป่น จะใส่หลายคำยี่เปียด ตามด้วยมะนาวครับ เมื่อกี้ เนี่ยตำบัก ข้าวโพดกันโอ้ลืมใส่มะนาวก่อนเกือบลืมครับมาซีมึงมันก็ผสมเลยเนี่ย นี่ครับใส่ไปสองเปียงเลยอ่ะ เดี๋ยวครับคนก่อน โคเล่ก่อนครับโคเล่ก่อน ถ้าบางคนก็ยำใส่นมใส่กับปลาทูครับบางทีกับปลาทูก็ได้คือกัน หลายๆคนกับยำปลาทู เดี๋ยวเขาจะซิมมือก่อนครับ การซิมกับหมุนเลย หมุนหมุนหมุนเลยครับหมุนเลย นี่เนาะ สมได้ ขาดเค็มนิดนึง น้ำปลา สมได้แล้ว นี่ พระเอกครับการยำขนมจีนนี่หอมเปรย์ นั่นครับ เราต้องเหยียดลายแล้วครับ ใส่ลงไป เป็นว่าแล้วได้ครับยำขนมจีน บางหม่องเขาก็ใส่ปลาทูแต่ผม ไม่ได้ละดัดแปลงนิดนึงครับ ในเมื่อเขามีวัตถุดิบไปแล้ว ก็ใส่นี่เลย หูหมู นะครับผมบอกแล้วหูหมู140 บาทผมอะ ได้หลายอย่าง นี่จัดการครับ จัดการเลย นี่กับแก้มชั้นดีครับ อาหารชั้นยอดราคาบ่แพง แต่สมัยเป็นเด็กน้อยกับห่วยปลาทูเข่งละ4 บาทแล้วผมอ่ะ ทุกมื้อนี้นะห่วยปลาทูเข่งละ30 40สองตัวนี้น้อย บางทีก็ตัวละ70 80ผมก็โอ้มันก็แพงแท้สมัยเด็กน้อยก็เข่งละ4 บาทเงินโอ้บอกหลายอย่างฮะจะเป๊ะครับ ก็หยิบไปนั่งกินดีๆเดี๋ยวหยิบ ไปนั่งบอกกับพี่ๆน้องๆอีกทีนึงครับ นี่ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ยำขนมจีนใส่หูหมู ครับมาเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ นั่ง ผักนิดนึงแล้วก็ กินจะ นิดจังหน่อยครับก็ จะได้ ขอตัวไปอาบน้ำในครับ เตรียมตัวนอนเนาะ แต่ละคนก็เลิกงานมากะเมื่อยกัน สำหรับผมกะมื้ออื่นก็ได้เฮ็ดงาน วันนี้กะเลย โอ้ นิดนึง สักสองสามเปียกนี่แหละ แต่ที่พ่อได้แก้เมื่อยครับ เอา อันนี้ครับ สำหรับยำขนมจีนเนาะ บ้านเฮาก็ที่ทั้งอีสานก็สิบ่ค่อยเฮ็ดปานใด ใส่แต่ตำบักหุ่งครับ แถวบ้าน พอดีครับ เปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ดนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นตำผลไม้รวม ใส่ไข่เค็ม ได้ครับ ได้ แซ่บครับ แซ่บ จังใดก็แนะนำนะครับเนาะ กับข้าวแลงครับ นั่นก็นี่แหละครับ ยำหูหมูใส่นมจีน ตำไข่เค็ม ผลไม้รวมนะครับเนาะ จังใดก็ก่อนที่จากลา ก่อนที่ปิดคลิปกันไป ก็ขอขอบคุณไปถึงลุงป้าน้าอา พี่ๆ น้องๆ ที่ให้การสนับสนุน กดเข้าเบิ่ง กดซับสไครบ์ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญเลย กดติดตาม ก็ยังหวังว่าผู้ที่เข้ามาก็ขอร้องว่าค่อยๆ เบิ่งผมไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ พัฒนาการของการทำกับข้าวผมไปเรื่อยๆ จังใดก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ แล้วก็ขอ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีไปแค่นี้ก่อนนะครับ EP หน้าค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีครับ